โอ้ ฟ้าฝนลมมาพี่น้อง มืดตึ๊บเลยบาดนี้ อยู่กุมภาวาครับพี่น้องมื้อนี้ ยังไม่ได้กลับอุดรครับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผม โอ้มาชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มฝนตกฟังนี่ ยังมีฝนครับพี่น้อง แห้ง ทางนี้ฝนมาแล้ว เขาเติด เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาย่านวะครับพี่น้อง เออบุญ กำลังมา แต่ยังดีครับพี่น้องฟ้าบ่ฮ้องครับผมมีแต่ลม กับฝนมาครับผมเออ ทางนี้ยังบ่ทันมาข้างหลังนี่เต็มแล้วครับพี่น้อง กับบรรยากาศ อยู่ทุ่งนานะครับผม โอ้ลมแรง ฝนมาแล้วพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มมาแฮงแล้วครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม